สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับ วันนี้เนี่ยค่อนข้างจะแดดเริ่มแรงแล้วครับเพื่อนๆ ดังนั้นหน้าเนี่ยเริ่มมันวาวแล้วครับนะครับ ก็อาจจะคล้ำๆไปนิดนึงก็หน้าสดก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะบอกตามตรงเลยก็คือยังไม่ได้อาบน้ำเออเดี๋ยวเพื่อนๆว่าเฮ้ยแล้วจะมาพูดเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมารื้อเจ้ากวักมรกตด่างครับเพื่อนๆนะครับ พอดีอันเนี้ยเพชรจะเอาโพสต์ขายนะครับในกลุ่มอันนี้เพชรชำด้วยวิธีการอบนะครับเพื่อนๆอบไว้ในแก้วนะครับ อันนี้อายุประมาณ หนึ่งเดือนนิดๆแล้วครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การถอนขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปโพสต์ขายแล้วนะครับ อ่า วันนี้เพชรจะพาเพื่อนๆมา หรือส่วนใครเนี่ยนะครับ ถ้า อ่า อยากจะรู้วิธีผสมวัสดุปลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดตามฝากติดตามชมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะเพชรเนี่ยได้นำเสนอวิธีการนะครับ อ่า ตัดชำกวักมรกตด่างไว้แล้วนะครับ อ่า คลิปนี้เพชรจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารื้อเจ้ากวักมรกตด่างนะครับ ที่เราชำไว้เพราะเดี๋ยวเนี่ยเพชรจะเอาไปโพสต์ขายในกลุ่มนะครับ อ่า ราคาของเขาตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะ drop ลงแล้วนะครับ อ่า แต่เพชรก็เลี้ยงไม้ให้มีความสุขเพื่อนๆนะครับ อ่า ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้เพชรก็เก็บไว้ต่อนะครับ แน่นอนนะครับ ถึงในเน็ตเนี่ยกลุ่มกระแสอาจจะลดอาจจะขายได้บ้างไม่ขายได้บ้าง แต่คือขายได้ครับเพื่อนๆอาจจะราคาไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อน แต่ตามบ้านยังมีความต้องการนะครับ เพื่อนๆแถวบ้านเนาะ เพราะแน่นอนว่ากวักมรกตเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่ไม่ได้เป็นเป็นไม้ประดับที่ไม่ได้ว่าจะหาง่ายๆนะ ผ่านไปเนี่ยลองหาตามบ้านไม่รู้กี่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอเลยเพื่อนๆดังนั้นถือว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับอ่ะเหมาะกับเป็นไม้ทำเงินให้กับใครหลายๆคนอ่ะไม่พูดมากแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเพชรขอก้มกล้องลงมานะครับอ่ะชวนเพื่อนๆมานะครับ อันนี้เตรียมตัวขายครับเพื่อนๆแป๊บนึงนะ นะครับ โอเคเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นหน้าเพชรไม่เป็นไรนะครับอันนี้นะครับอ่ะ อันนี้เพชรชำไว้เดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆจริงๆแล้วมันมีเยอะครับแต่เพชรเนี่ยจะโพสต์ขายทีละนิดเพื่อนๆนะครับเพราะว่าอ่า จะโพสต์ขายทั้งหมดไม่ได้มันไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็พอขายเราก็ต้องถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วก็เรื่องมาก อืม อ่าโอเคครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่พิเศษมากๆครับเพื่อนๆก็คืออันนี้นะครับอันนี้เพชรอบไว้นะ <laughs> จริงๆเนี่ยเพชรก็ไม่ได้ว่าจะตั้งใจให้มันอบขนาดนี้หรอกแต่บางทีอ่ะเป็นแค่อะไรที่เราทดลองทดลองดูเพื่อนๆนะครับอันนี้เดี๋ยวจะว้าว อันนี้เพชรจะอบกับขวดครับไอ้ตรงนี้ใบมันจะไหม้ไอ้ใบใบไหม้ตรงนี้เพื่อนมันไหม้ตั้งแต่ก่อนที่จะไหม้ก่อนตั้งแต่ก่อนที่จะอบแล้วนะ นะครับอ่าเอาอันเล็กๆออกก่อนดีกว่า ให้ง่ายนะครับ เดี๋ยวไปขอจัดนิดนึง แป๊บนึงนะเพื่อนๆเพชรขอเอาไว้ ไปขอเอาตะแกรงแป๊บนึง กลับมาแวว นะครับอ่า อันนี้เนี่ยเพื่อนๆบางกระถางเนี่ยรากเขาออกแบบทะลุกระถางเลยนะไหนแล้วเมื่อกี้เพชรเห็นอยู่เนี่ยเพื่อนๆดูราก วัสดุที่เพชรใช้เนี่ยเพชรใช้แบบ รากเดินดีมากเลยเพื่อนๆนะครับอ่ามาลื้อกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวขอขยับไปนี้นิดนึงแล้วก็เอามาตั้ง นะครับ อ่า รื้อนี่ก็รื้อง่ายๆเลยครับ โอ้ พระเจ้าเพื่อนๆรากเดินดีมาก หัวใหญ่ด้วย นี่เพื่อนๆดู เนี่ยครับ หัวเบลเลอร์เทอร์เลยเพื่อนๆนะครับอันนี้แค่หนึ่งเดือนนิดๆเองนะเพื่อนๆหนึ่งเดือนกับ ประมาณสัก สามสี่ วันอ่ะ โอ้โห ใบลายก็สวยครับ ใส่ไว้หนึ่งอัน อืม สมบูรณ์แข็งแรงมากเพื่อนๆดูนะครับ รากเดินดีครับเพื่อนๆ ต่อมา โอ้ยอันนี้แข็ง อืมพระเจ้า รากสุดยอดครับเพื่อนๆ อย่างอื่นไม่รู้แต่รากดีจริงๆครับ อ่า อันนี้เพื่อนๆอันนี้ใบลายหมดเลยนะ ผมเป็นเนี่ย ลายสวยมากครับลายใบของเขาเนี่ยที่เป็นด่าง ว้าพระเจ้า อ่านะครับอันนี้ถือว่าเป็น อันที่สาม นะครับเพื่อนๆใบของเพชรเนี่ยใหญ่มากๆนะครับใบใหญ่แล้วก็ไข่ของเขาอันนี้ไม่รู้จะเรียกไข่ดีไหมนะครับตุ้มอ่าเราจะชอบเรียกตุ้มหนอนะครับตุ้ม ใหญ่จริงๆเพื่อนๆดูนะ คือจากการสังเกตนะเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าเป็นใบคู่เนี่ยรากของเขาจะเดินดีครับก็เหมือนกับ อ้าวอันนี้เพชรใส่สองใบหรือ อืม โทษทีนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ติดขัดเล็กน้อยนะครับคือพื้นที่มันจะเต็มนะครับเพชรก็ต้องกลับไปลบไฟล์ก่อนนะครับอ่าทีนี้มาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้รื้อถึงไหนเราไม่รู้นะครับอ่าก็เมื่อกี้รื้อเพิ่มไว้แล้วนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับถ้าซ้ำหรืออะไรเพชรขออภัยด้วยนะเพราะว่า นะครับเมื่อกี้มันคือมันหยุดไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ อันนี้ อันนี้แยกเป็นสองใบละอ่ะนะครับกระถางต่อมาครับเพื่อนๆดินค่อนข้างที่จะแน่น โอเค ครับ คือทั้งรากทั้งหัวจะใหญ่ๆมากเลยเพื่อนๆ สวยมากครับ อันนี้จะเป็นสองใบที่ไปใส่ไว้ในกระถางเดียวนะครับ นี่หลังใบครับ เราก็ได้มาหนึ่งตะกร้าแล้วเพื่อนๆ อ่าทีนี้เพื่อนๆมาดูพระเอกของเราครับอันนี้กระถางใหญ่สุด อันนี้เพชรชำไว้ในแก้วเจาะรูนะเพื่อนๆนะครับ มาดูกันเลย โอ้เพื่อนๆ โอ้เพื่อนๆเนี่ย อุ้ย เจ๋งอะ ลากขาดไปลากหนึ่งเพื่อนๆอันนี้ชำทั้งก้านนะครับอันนี้เพชรชำทั้งก้านเลยเพื่อนๆว้าว ดู ดูรากเพื่อนๆ ถือว่าเขาเป็นปมใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูรากครับ เดี๋ยวผมขอ ถ่ายรูปหน่อย ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมครับ โอ้นี่คือแบบ สุดยอดเพื่อนๆดูนี่ ฮะ นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับกวักที่เราลื้อมาอันนี้เดี๋ยวเพชรก็จะเอาไปล้างนะครับให้สะอาดแล้วก็พักไว้รอสำหรับการขายวันพรุ่งนี้ครับ ไม่ถ่ายไม่ได้แล้วครับ ต้องถ่าย โอเค นะครับก็เป็นไงครับเพื่อนๆนะครับก็ เดือนเดียวเองครับเพื่อนๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับอ่าอยากจะกลับย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าวัสดุปลูกที่เพชรใช้ในการชำกวักมรกตด่างเนี่ยนะครับอ่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเพื่อนใช้วิธีชำเนี่ยจริงๆแล้วมันมีทั้งแบบอบทั้งแบบไม่อบครับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าแบบอบเนี่ยรากของเขาจะมาเร็วมากๆนะครับอันนี้นะเพื่อนๆ สวยครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เพชรก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยสำหรับคลิปหน้าเพชรจะทำอะไรมาพูดคลิปอะไรมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ